สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆจากสวนน้อยจ้า เนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็กำลังจะ เอาน้ำกับไอ้น้ำหมักนัตโตะแล้วก็น้ำซาวข้าวนี่จ้าผสมน้ำเนาะ
待ってね。人、
เพื่อที่จะ
シャ閉めてないわね。
พากันมาปลูกถั่วลันเตาที่สวนน้อยจ้าเพื่อนๆ
うん。はいはい。
จ้านี่จ้าในน้ำถังนั่นก็จะเป็นสิบลิตรจ้า
だいたい、
ก็ใส่
うん。
พอประมาณเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ
ませないかな、こここって。
เขย่าขวดก่อนจ้ะเพื่อนๆเขย่าขวดก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่น ตกตะกอนแล้วก็ตามด้วยน้ำซาวข้าวจ้า นี่จ้ะ เนี่ย เขย่าขวดก่อนจ้ะเพื่อนๆเขย่าขวด เพื่อที่จะเนี่ย เอาผลผสมนำกันลงไปจ้า ก็จะเป็นการลองเฮ็ดลอง ใช้ไปจ้ะเพื่อนๆเนี่ย พอนี้แล้วก็เอาคนๆจ้ะเพื่อนๆคนๆให้เพิ่นเข้ากันเนี่ย เป็นน้ำหมักนัตโตะจ้า นี่จ้ะสุหมักไว้ก็ประมาณ สองสามอาทิตย์แล้วจ้ะเพื่อนๆหมักไว้แฮ่งดีจ้ะเนาะน้ำหมักต่างๆนี่จ้ะ จ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆผู้ใหญ่บ้านเราผสม น้ำกับน้ำหมักต่างๆเรียบร้อยแล้วก็จะรดน้ำผักนี่จ้ะ รดคือกันหมดสวนนี่จ้ะบ่ว่าจะเป็น สวนน้อยหรือสวนบ้านย่าจ้ะเฮ็ดคือกันจ้า จ้ะนี่จ้ะระหว่างที่รอผู้ใหญ่บ้านรดน้ำผักอย่างอื่นอยู่สุก็ได้ไปเก็บ เศษของไอ้ผักชีจ้ะต้นผักชีที่ เราปล่อยให้เพิ่นแห้งอยู่ที่สวนนี่จ้ะเพื่อนๆนั่นหม้องนั้นเนาะ นี่จ้ะเพื่อที่จะเอามาเป็นไม้ค้ำให้ถั่วลันเตาที่เราจะปลูกนี่จ้ะเพื่อนๆเพิ่นก็อาจจะพลอยๆอยู่จ้ะเพื่อนๆก็บ่เป็นหยังเดี๋ยว ไอ้เพิ่นผุพังไปก็ให้เพิ่นไปเป็นปุ๋ยให้กันจ้ะเนาะนี่จ้ะ หาง่ายๆเลยจ้ะเพื่อนๆในสวนนี่แหละจ้ะ จ้านี่จ้ะระระหว่างที่รอผู้ใหญ่บ้านเลารดน้ำผักอย่างอื่นอยู่เนาะ สุก็จะพาเพื่อนๆมาเบิ่งต้นถั่วลันเตาที่ว่าเรา เพาะเมล็ดเองแล้วก็บางชนิดเราก็ได้ เมล็ดพันธุ์เองจากปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะจะมี ถั่วลันเตาสีเขียวแล้วก็ถั่วลันเตาสีสีแดงจ้ะ แล้วก็จะมีถั่วลันเตาอีกชนิดหนึ่งที่เราไปซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วก็มาเพาะแล้วก็มาปลูกจ้ะเพื่อนๆนะนี่จ้ะ ก็จะมี บางต้นต้นสูงแล้วจ้ะเพื่อนๆเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังจะลองปลูกกะลองปลูกเนาะ นี่จ้ะ จ้ะต้นกล้าบางส่วนก็ได้เอาไปปลูกไว้ที่สวนบ้านย่าก็มีเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็จะเป็นการปลูกอีกแบบหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ เราก็ลองเฮ็ดไปเนาะ นี่จ้ะ จะเป็นการที่ว่าเราบ่ได้ไอ้กลบหน้าดินด้วยหรือคลุมหน้าดินด้วยไอ้พลาสติกสีดำจ้ะ เราจะเฮ็ดเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสุจะพาเข้าไปเบิ่งนี่จ้ะ ก็ผู้ใหญ่บ้านเลาก็ได้เตรียมดินไว้ให้สุเรียบร้อยจะผสมขี้ไก่นี่จ้ะเพื่อนๆ แล้วบัดนี้เราสิมาปลูกอีกแบบหนึ่งก็คือด้วยการยก ยกนี่จ้ะ ยกร่องแล้วก็เฮ็ดเป็นแปลงขึ้นไปเนาะ เพราะว่าเรามีเสาที่ว่าเป็น เป็นโดมอยู่จากปีที่แล้วนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย เพิ่นจะเป็นเนี่ย เป็นโครงอยู่แบบนี้เนาะ แต่ว่าต้นถั่วลันเตาเพิ่นจะบ่สูงไปฮอดพู้นดอกจ้ะ แต่ว่าก็จะเอาหม้องเก่าเพิ่นนี่จ้ะ เอามาปลูกถั่วลันเตาต่อนี่จ้ะเพื่อนๆ ขุดเป็นร่องขึ้นไปเป็นแปลงนี่จ้ะเนาะ จ้ะในระหว่างที่รอผู้ใหญ่บ้านรดน้ำต้นไม้นี่จ้ะ ไอ้สุก็เอาต้นแก่ๆของผักชีน่ะจ้ะ ที่ว่าลักษณะต้นกิ่งของเพิ่นที่เพิ่นเป็นเป็นง่ามพอที่จะเอาไปนี่จะไปค้ำให้ต้นถั่วลันเตานี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย เป็นง่ามคือจั่งง่ามพลาสหนังสติ๊กนี่จ้ะเนาะ เพิ่นพลอยๆอยู่จ้ะ เพิ่นจะบ่แข็ง แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ก็ให้เพิ่น เพิ่นพลอยเพิ่นผุพังไปเพื่อที่จะไปย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้กันอีกต่อเนื่องจ้ะเพื่อนๆบ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวสุก็จะเลือกกิ่งไม้ไว้ท่า นี่จะเป็นต้นแก่ของผักชีเลยจ้ะ จ้ะแล้วก็สุก็ได้ไปหา นี่จะเป็นใบอ้อยแห้งที่ว่าเราตัดใบช่วงหน้าร้อนจ้ะเพื่อนๆสุก็ตากไว้ในสวนนี่แหละ ก็จะเอาใบอ้อยแห้งหรือหญ้าแห้งที่เราหาได้ในสวนนี่จ้ะ จะเอามากลบหน้าดินให้ถั่วลันเตาอีกแบบหนึ่งนี่จ้ะเนาะ จ้ะก็เก็บแต่ละใบทบๆกันจ้ะ ทบๆกันแล้วก็จับอีกสี่ห้าใบก็ได้จ้ะเพื่อนๆเนี่ย เป็นใบอ้อยแห้งจ้ะ จ้ะเดี๋ยวสุก็จะตัดใส่กระจาดตรงนี้ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในกระจาดนั่นก็จะเป็นไอ้นี่จ้ะ เป็นกิ่งกิ่งน้อยๆของต้นผักชีนี่จ้ะเพื่อนๆตัดแบบนี้เลย ตัดใส่ที่เราจะสะดวกใส่นี่จ้ะ เดี๋ยวสุก็จะตัดขนาดนี้เนาะ เพื่อที่จะให้เพิ่นไป เวลาเราไปกลบหน้าดินจ้ะเพื่อนๆ เราก็จะได้หยิบจับสะดวกแล้วก็จะไปช่วยให้เพิ่นย่อยสลายเป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้นนี่จ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะเอาขนาดนี้ เอาพอเราสะดวกที่จะใช้นี่จ้ะ เดี๋ยวสุก็จะตัดแบบนี้ ให้ได้ตามจำนวนที่จะใช้นี่จ้า จ้านี่จ้าเพื่อนๆมาเด้อมาซอยสุตัดเนี่ยจะเฮ็ดง่ายๆก็เอาแต่ละใบนี่จะเอามา รวมๆกันจัก สี่ห้าใบนี่จ้ะเพื่อนๆเอามารวมๆกันเนาะแล้วก็จับทบครึ่งจ้ะทบครึ่ง ตามความยาวของใบอ้อยนี่จ้ะที่เราตากไว้เนาะ แล้วก็ตัดจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเฮ็ดง่ายๆโลด พวกสูนี่ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะ มานั่ง ตัดใส่ถุงไว้จ้ะเวลาเราจะใช้เราก็จะได้สะดวกเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่ามื้อนี้สุจะ ตัดเอาเฉพาะที่จะใช้มื้อนี้จ้ะ เนี่ยประโยชน์จาก ไอ้ใบไม้แห้งผักแห้งๆที่เรา ตากไว้ในสวนนี่จ้ะ ก็จะเอามาใช้ประโยชน์แบบนี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ย นี่แหละเดี๋ยวจะเอาไปกลบหน้าดินให้กับถั่วลันเตานี่จ้าเฮ็ดแบบนี้จ้ะเพื่อนๆเฮ็ดง่ายๆจ้ะ สุก็ได้ เตรียม น้ำหมักน้ำผสมน้ำซาวข้าวก็เรียบร้อยแล้ว เตรียมที่จะปลูกแล้วก็ นี่จ้ะใบอ้อยที่ตัดเมื่อกี้นี่ได้ กระจาดหนึ่งพอดีจ้ะเนี่ยลักษณะใบที่ตัดออกไปเนาะ แล้วนี่ก็จะเป็นต้นแก่ของ ผักชีจ้ะเพื่อนๆก็อาจจะพลอยๆอยู่แต่ก็ ใช้บ่เป็นหยังจ้ะเนี่ยใบอ้อยแห้ง ต้นผักชีแห้งจ้ะใช้ประโยชน์ได้อีกจ้ะเพื่อนๆจ้ะสุก็ได้เตรียมอุปกรณ์ที่จะปลูกเรียบร้อยแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ ไอ้ลำเลียง ต้นถั่วลันเตา ออกจากถาดเพื่อที่จะเอามาปลูกแล้วจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ นี่จ้ะ ไอ้กะระยะห่างก่อนจ้ะเพื่อนๆกะ กะระยะห่างก่อนแล้วก็จะจะได้เอาปลูกนะจ้ะ จ้ะเพื่อนๆก็จะปลูกถี่เนาะ ปลูกถี่ไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อห่าแต่ต้นเพิ่นแห้งเพิ่นเฉาตายก็มีจ้ะเพราะว่าช่วงนี้มัน หนาวอีหลีจ้ะเนาะอาจจะมีบางต้นที่เพิ่นอาจจะ เฉาไปก็มีก็เลยจะปลูกถี่ๆไว้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ย ปลูกเผื่อไว้แล้วก็ต้นถั่วลันเตาของเรานี่ เพิ่นเหลือหลายนำจ้ะเดี๋ยวจะปลูกถี่ๆกันไปเลยจ้ะ นี่จ้ะผู้ใหญ่บ้านเลาก็ได้ เอาน้ำ เนี่ยรดตามร่องที่เราจะปลูกนี่จ้ะ กะว่าเราจะปลูกหม้องใดเราก็เฮ็ดเป็นร่องแล้วก็ เอาน้ำนี่จ้ะ น้ำหมักของเรานี่รดลงไปให้เปียกชุ่มก่อนก่อนที่จะปลูกผักนะคะนี่ค่ะ จ้านี่จ้าหลังจากที่ไอ้หม้องที่ว่าเราจะปลูกถั่วลันเตาเราก็ได้เอาน้ำหมักของเรานี่จ้ะ น้ำซาวข้าวนี่เนาะรดลงไปเรียบร้อยแล้วก็เอานี่จ้ะดินที่ติดมานำเพิ่นก็เอาลงไปปลูกนำกันจะเห็นว่าสีแตกต่างกันอยู่จ้ะเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะเอาไปปลูกเลยนี่จ้ะเพื่อนๆง่ายๆจ้าจ้ะเพื่อนๆแถวนี้ก็จะช่วยกันปลูกแล้วก็มาอีกแบบหนึ่งจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่เฮ็ดเป็นร่องลงไปจ้ะขุดเป็นร่องลงไปแล้วก็เอาน้ำหมักของเรานี่รดลงไปแล้วก็เอา
そのままでいいんじゃない？そう。で、そう、あと水かける。
ต้นถั่วลันเตานี่จ้ะเห็นบ่เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านเลาเฮ็ดให้เบิ่งนี่จ้ะรดให้เปียกชุ่มจ้ะเพื่อนๆเนาะเฮ็ดเป็นร่องลงไปเพื่อที่จะเอาถั่วลันเตาของเรานี่ลงไปปลูกนี่จ้ะรดน้ำให้ชุ่มชื้นก่อนเนาะแล้วจั่งจะเอาถั่วลันเตาลงไปปลูกจ้าเพื่อนๆนี่จ้าหลังจากที่รดน้ำให้ดินชุ่มชื้นแล้วเราก็จะเอาต้นกล้าถั่วลันเตาของเรานี่ลงไปปลูกจ้าเพื่อนๆนี่จ้ะก่อนที่จะเอาลงต้นกล้าลงไปปลูกนี่เนาะแนะนำว่าให้รดน้ำต้นกล้าผักต่างๆสามสิบนาทีขึ้นไปแล้วก็เอามือเราประคองนี่จ้ะตามภาพเลยจ้ะตามคลิปนี้เนาะประคองแล้วก็มือหนึ่งเราก็เพิ่นจะมีรูอยู่ตรงก้นเนาะเอามือทิ่มๆลงไปให้เพิ่นออกไปจ้ะนี่จะเป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆนะรากเพิ่นเดินดีเนาะนี่จะเอาลงไปปลูกเลยประคองต้นเนาะระวังเพิ่นหักเพิ่นอิหยังนี่จ้ะแล้วก็ดินในร่องนี่ให้ลึกเท่ากับไอ้ในกระถางของเราดินในกระถางของเรานี่จ้ะเพื่อนๆแล้วก็เนี่ยเอาลงไปปลูกเลยเนี่ยสุขออนุญาตใส่ถุงมือเลยจ้ะเพราะว่าแสบมือจ้ะนี่เอากดลงไปเบาๆจ้ะแล้วก็นี่เอาดินที่อยู่ในแปลงนี่จ้ะกบลงไปข้างบนแล้วก็กดข้างต้นเพิ่นเบาๆจ้ะเพื่อนๆเนี่ยกดเบาๆเลยจ้ะนี่จ้ะเรียบร้อยแล้วจ้าจ้าเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวพวกสุก็จะซอยกันปลูกกับผู้ใหญ่บ้านจะได้แล้วเร็วๆนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวจะซอยกันปลูกเนาะขุดร่องลงไปแล้วก็ปลูกง่ายๆเลยจ้าอากาศก็หนาวจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็ได้เนี่ยเบิ่งแหน่ใส่เสื้อสามตัวพู้นเดะนั่นหนาวก็หนาวจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวซอยกันปลูกให้แล้วสิได้แล้วเร็วๆจ้ะเพื่อนๆเนาะปลูกถั่วลันเตาจ้า
うん。うん。
จ้าเพื่อนๆก็ลองปลูกวิธีนี้เบิ่งว่าเพิ่นจะรอดบ่เนาะจ้ะเนาะ จ้าเพื่อนๆหลังจากที่ปลูก ทุกต้นเรียบร้อยแล้วก็จะเอากิ่ง
確かに枝あった方が良かったね。
แก่ๆของ
そうそう。いらないかなと思ったの。
ผักชีจะมาเป็นไม้ค้ำให้
いいかも確かに。
ต้นถั่วลันเตานี่จ้าเพื่อนๆจ้าเนี่ยเราก็จะเลือก กิ่ง ไม้แก่ๆของผักชีนี่จ้ะเรียบร้อยแล้วก็ นี่จ้ะที่เพิ่นเป็นคือจั่ง ง่ามของไอ้ นี่จ้ะหนังสติ๊กนี่จ้ะเพื่อนๆแถวบ้านสุเนาะเพิ่นจะเอิ้นว่าง่ามหนังสติ๊กนี่จ้ะ เป็นแบบนี้แล้วก็เพื่อที่จะเอาไปค้ำให้เพิ่นง่ายๆเลยจ้ะ นี่หักออกจักหน่อยก็ได้แต่ว่าเพิ่นยาวเกินไปจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ เอาไม้นี่จ้ะ ปักไปข้างต้นเพิ่นให้ห่างจะให้ห่างจากกันประมาณ จากต้นเพิ่นนี่จ้ะระวังอย่าให้ถูกรากเพิ่นเนาะ ประมาณข้อมือหนึ่งหรือสองข้อมือก็ได้จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเพื่อที่จะค้ำให้ต้นเพิ่น ขึ้นไปหา ตาข่ายที่เราเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เนี่ยให้เพิ่นพันเพิ่นเริ่มมี มีหนวดของเพิ่นแล้วจ้ะเนี่ยเราก็แค่ค้ำให้เพิ่นเพื่อที่ให้เพิ่นไปเลื้อยขึ้นไปหา ตาข่ายหรือเน็ตที่เราเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ จ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าว่ายาวไปเราก็หักออก ให้อยู่ ให้ อยู่ข้างๆต้นเพิ่นเพื่อที่จะค้ำง่ายๆนี่จ้ะ นี่เนาะเฮ็ดง่ายๆ แล้วก็จับต้นเพิ่นมาให้มาอยู่หม้องอัน ระหว่างไอ้ กิ่งของกิ่งของ ผักชีนี่จ้ะเพื่อนๆเพื่อที่จะบ่ให้เพิ่นล้มนี่จ้ะเนาะ จ้านี่จ้ะเพื่อนๆถ้าคิดว่าค้ำด้านเดียวแล้วย้านเพิ่นล้มอีกเราก็เอาค้ำสองด้านก็ได้จ้ะเพื่อนๆ ก็คือ ซ้ายขวาก็ได้จ้ะเนาะ เนี่ยแต่ว่าเน็ตนี่เราไอ้ตาข่ายที่จะให้เพิ่นไต่ขึ้นไปนี่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วจ้ะ เนี่ยแล้วก็ค้ำเป็นสองข้างก็ได้จ้ะเพื่อนๆเนี่ยให้เพิ่นเลื้อยไปหาตาข่ายหม้องนั้นเนาะ เนี่ยจะเฮ็ดง่ายๆจ้า จ้ะหลังจากที่เราเฮ็ดไม้ค้ำให้เพิ่น เนี่ยจ้ะเรียบร้อยแล้วสุก็จะเอา ผ้าเอาใบอ้อยที่ตัดไว้เมื่อกี้นี่จ้ะ เอามากลบหน้าดินนี่จ้ะกลบแบบใดว่าติ ก็คือระหว่างต้นเพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆระหว่างต้นเพิ่นนี่เนาะ ข้างๆต้นเพิ่นนี่จ้ะขุดเป็นร่องน้อยๆลงไป แล้วก็ เอาใบอ้อยวางลงไปแล้วก็เอาดินกลบอีกรอบนึงนี่จ้ะระหว่างต้นนี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เนี่ยเฮ็ดเป็นร่องลงไปเพื่อที่จะเอา ใบอ้อยของเรา วางลงไปจ้ะ แล้วก็เอาดินกลบจ้ะเพื่อนๆกันปลิวแล้วก็ไปซอยให้เพิ่น อันนี้จ้ะ ย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้กันได้ง่ายขึ้นนี่จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเฮ็ดง่ายๆเดี๋ยวสุก็จะเฮ็ดคือกันทุกต้นเลยจ้ะ ระหว่างต้นเพิ่นนี่จ้ะเนาะ จ้ะเพื่อนๆนี่ก็ได้เอา นี่จ้ะใบอ้อยแห้งนี่จ้ะมากลบหน้าดินให้ ถั่วลันเตาทุกต้น เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะเรียบร้อยแล้ว จะบ่รดน้ำอีกจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า เดี๋ยวย้านเพิ่นอันนี้เนาะ เดี๋ยวไว้ให้เพิ่นอยู่โต หรือว่าต้นใดที่เพิ่นอันนี้เราจะมารดน้ำเพิ่นอีกทีหลังนะจ้ะเพราะว่าเรารดน้ำไอ้ในร่องไปแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆระหว่างต้นเพิ่นเราก็เอาใบอ้อยมากลบหน้าดินให้เพิ่น แล้วหลังจากนั้นจ้ะเพื่อนๆจ้ะหลังจากนั้นก็ ผู้ใหญ่บ้านก็เอาได้เอาใบอ้อยแห้งๆที่ว่า ใบเพิ่นยาวๆนี่จ้ะเพื่อนๆเอามา ใส่ไอ้ กับหลักที่เราค้ำให้ ต้นถั่วลันเตานี่จ้ะเพื่อนๆเอามาใช้ประโยชน์อีกเนาะ บังลมบังแดดให้เพิ่นจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าเราบ่ได้คลุมเน็ตให้เพิ่นนี่จ้ะ เฮ็ดง่ายๆเลยก็นี่จ้ะ เอามา ไอ้ใส่สลับกับ หลักที่เราอั่นเฮ็ดเป็นอันนี้นี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ใส่สลับ เอาข้างในออกมาข้างนอกข้างนอกออกข้างในจะสลับกันไปเนี่ย ตามเน็ตเลยจ้ะกันปลิวให้เพิ่นนำจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดง่ายๆจ้ะ นี่เนาะนี่จ้ะ เอาใส่เข้าไปในเน็ตนี่จะเป็นแผ่นตาข่ายที่เราอันนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเฮ็ดเป็น ผ้ามุ้งนี่จ้ะเอาคลุมให้เพิ่นอีก คลุมเฉพาะข้างนอกจ้ะเพื่อนๆเนี่ย จะเฮ็ดง่ายๆจ้า จ้านี่จะเพื่อนๆก็อุปกรณ์หาง่ายๆในสวน นี่จ้ะใบอ้อย ยาวๆที่ว่าเราทันได้ตัดก็เอามา มาเฮ็ดเป็นแนว บังลมบังแดดให้ถั่วลันเตาจักหน่อยแล้วก็ นี่จ้ะเน็ต สำหรับอันนี้ก็หาบ่พอจ้ะเพื่อนๆก็เลยต้องใช้ใบอ้อยข้างหนึ่งนะ เนาะจ้ะ เอาที่ พอได้บังแดดบังลมให้เพิ่นได้จักหน่อยนี่จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะจ้า จ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ